สภาพใหม่เกือบป้ายแดงแต่มาอยู่ในเต็นท์รถมือสองเท่านั้นเองเลขไมล์วิ่งเพียง หกพัน โลเท่านั้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน ค่ะลูกค้าคันนี้นะคะเจ้า D-Max สี่ประตูปี สองพันยี่สิบสาม เกรด Z ปี ยี่สิบสาม นะคะลูกค้ารถบ้านมือเดียวเลขไมล์วิ่งเพียง หกพัน โลเท่านั้นแนนบอกเลยนะว่าคุ้มมากประหยัดเงินไป สองแสน แล้วลูกค้าได้รถใหม่แค่ หกพัน โลคันนี้นะคะเจ้าของเก่าเนี่ยแทบไม่ได้ขับเลยนะคะซื้อเงินสดมาป้ายแดงมีเล่มมีกุญแจสำรองมีทุกอย่างครบ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบรถเดิมไม่มีตำหนิการันตีทุกชิ้นส่วนค่ะลูกค้ามาดูรถกันนี่เลยตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะนี่เลยสภาพสวยๆกิ๊บกิ๊บตัวนี้เลยนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะลูกค้าไมล์ หกพัน โลลูกค้าไม่ต้องตามหาตำหนิเลยเพราะมันไม่มีลูกค้าดูยางนะดูยางแม็กนะนี่เลยนะตรงรุ่นนะ ยังแทบจะไม่ได้ลงถนนเลยเนี่ยค่ะลุงเจ้าของเก่าบอกว่ายังแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยแนนซี่สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าจอดในร่มพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะตัวนี้นะดีไซน์ข้างในเนี่ยมันเป็นดีไซน์โฉมใหม่แล้วภายในนะคะตัวนี้เป็นเกรด Z นะคะลูกค้าเกียร์ออโต้นะปี ยี่สิบสาม แท้นี่เลยพวงมาลัย multifunction cruise control นะคะกล้องถอยหลังจอนะคะทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆนะคะรถสวยไร้ตำหนิจริงๆแล้วตัวนี้นะคะลูกค้านี่ แผงประตูเป็นคริสตัลเออสวยมากลูกค้าดีไซน์ออกมาดีมากนะสำหรับเจ้า Isuzu ตัวนี้นะคะแล้ว หนึ่งจุดเก้า นะประหยัดน้ำมันอะรีวิวจากผู้ใช้จริงเพราะแนนซี่ก็ใช้ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นหน้าเก่ากว่านี้นะคะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขับดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะด้านหลังเนี่ยที่นั่งกว้างนะคะไม่ช้ำเลยนะคะหลังคาเป็นหลังคาดำแล้วถ้าเป็นรุ่นเก่านะถ้าเป็นรุ่นเก่าตัว Z นะหลังคายังเป็นสีขาวอยู่ยังเป็นสีครีมอยู่ตัวนี้นะสวยมากลูกค้านี่เลยเป็นสีขาวมุกนะคะแม็กไลเนอร์นะยังเลี่ยมเลี่ยมเอี่ยมเอี่ยมอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้บรรทุกเลยนะนั่นบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะคะซื้อสด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีแวตไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มพร้อมโอนจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยขออนุญาตดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมเพราะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเป็นคันแรกนะที่เข้าเต็นท์มา กระจังหน้าตัวนี้หน้าใหม่แบบนี้นะเป็นคันแรกอ่ะนี่เลยห้องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แผ่นเพจยังอยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะสี่แต้มห้องเครื่องยังอยู่ครบทั้งหมดลูกค้าเอาง่ายๆสภาพใหม่เกือบป้ายแดงนี่คะแต่มาอยู่ในเต็นท์รถมือสองเท่านั้นเองกับรุ่นของเขาค่ะตัวนี้นะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี ยี่สิบสาม ลูกค้า ราคาพิเศษ เจ็ดแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งให้ทั่วประเทศไทย สดได้ สดไม่มีแวตไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกัน เครดิตดี พนักงานบริษัทข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกสารครบ หนึ่ง วันอนุมัติรับรถได้เลย นี่ค่ะ ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน จัดส่งรถให้ถึงที่นะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะ ที่มีบริการหลังการขายที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเต็นท์รถที่คุณภาพดีนะคะ บอกให้เลยว่าให้มาที่บอยรถบ้านนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ สนใจเจ้า D-Max ไมล์ หกพัน โลคันนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดนาน เพราะว่าใครไวใครได้ สนใจติดต่อแนนซี่ได้ทุกช่องทางของบอยรถบ้านค่ะ